ไปเบิ่งคักๆให้ลูกให้หลานเด้อปู่
อืม อืม
เออ อันนี้คักติ
โอ้เจ็ดห้าห้าเจ็ดนี่คักเติบแล้วพี่น้อง
ห้า อืม
ทบไว้แล้ว
อืม
อืมบอกซี่นี่แยกอยู่ต่างหาก
สิเต้นออกมาอยู่ติปูสี่นี่นอน
โอ้เอาพิจารณาเอาละพี่น้องเนาะ
อืม
ที่เนี่ยตัวเลขงวดนี้มีเจ็ดมีห้า
สี่ อืมมีสี่นะปู
เนาะแล้วก็มีสี่ปูให้วงกลมสี่ไว้หรือจะเป็นสี่ศูนย์บ่ปู
อืมสี่ศูนย์หมดสิติ
หึวงกลมนี่จังได
ไปอยู่ผู้เดียวจังซั่น
หึเฮ้ยงวดว่าหันนะแม่เท่านี้เพิ่นเขียนให้จ้าจ้าผู้นี้อยู่นี่
เขียนบ่ปูสิเขียนบ่
อืม
เขียนใส่กระดาษบ่
เออเขียนใส่กระดาษนี่ให้ลูกหลานเห็นนี่ปู่
อืม
ปากกามาเด้อ
ตัวนั้นมันมันบ่เห็นปานใดปู่ตัวของปู่
อืม
แผ่นใหญ่เออแผ่นใหญ่เอาแผ่นใหญ่โอ้ยมันมึงยาก
เออมันลืมเรื่องของปู่เขียนน่ะมันลืมไปนำเด้
โอ้ซีเอาไว้เอาเอาไว้ไกลๆ
เอาไว้เลยบ่หัน
มันก็ไว้ตัวเดียวก็บ่คือแล้วปูเอ้ยไม่มีคู่
อืม
เอาได้สองตัวตัวเย็นนี่ว่าอยู่นี่ว่าพ่อสิเลยด้วยก้อนไข่ตัวนี้
สี่ศูนย์เกตหามาแท้เนาะปูโอ
อื้ มเอา
เดี๋ยวเพิ่นเขียนหาก่อนเด้อพี่น้อง
กลับเอาแล้วพี่น้องเนาะปูตะปูยังเขียนกลับเนาะ
ปูก็เขียนกลับแล้วก็เลยงง
อ้าวเฮาก็สิบ่กลับบ่ว่างั้นเห็นบ่ซะ
สี่หกหกสี่เก้าสี่
ปูเขียน กลับหน้ากลับหลังอยู่หั่น
อืม
อืมกลับไว้ล่ะพี่น้องเนาะแต่ว่าซีสิอยู่ไกลหมู่แต่บ้านนี่โอ้แสดงว่าปูให้สองตัวก่อนตีสิบ่ได้สามตัวตี
หืมล็อกยังนะปูห้าเก็บกรึบ
โอ้
คือเทิง
หึ
แทงตังใดเนาะบ้านแม่
ปู่ก็บ่เว้าให้ลูกหลานได้ยินนำแหน่บ่ได้เว้าเพิ่นบ่ให้เว้า
โอ้ โอ้บ่บ่ได้พี่น้อง
อ่า
โอ้ลูกหลานก็แฮ่งยากอยู่ <laughs>
มันสิมันสิเจ็ดห้าศูนย์บ่ปูหรือว่าจังได
เออ
เจ็ดห้าศูนย์กับสี่ศูนย์บ่
หอบขึ้นมาหอบจังไดเนาะพี่น้องเอ้ยห้าเจ็ดหอบหืม
หอบโอ้ยหอบขึ้นเทิง
หอบใส่อก
ว้ายสิ
หอบอยู่แล้วโอ้
โอ้
หอบ
ให้ไปหอบเอาให้ไปหอบหอบเอาเจ็ดหานี่มาปูลอตเตอรี่มัน
ให้เดาเนาะ
โอ
สิสักสิสลาดแล้วบาดนี้
้ ไปหอบเอาเลยพี่น้องหอบให้หอบได้หลาย
โอ้
ได้หลายตัวนี่
พ่ายแล้วหอบนะปูโอ้เราจะเข้าใจพี่น้องเด้อหอบ
โอ้พี่น้องเอ้ย เจ็ดห้าห้าเจ็ดไปหาหอบเอาเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
ว่าก่อนมันสิเต็มก่อนมันสิหาบ่ได้พี่น้อง เจ็ดห้าอย่าลืมกลับเพราะว่าปูเขียนกลับเด้
เออ
เขียนกลับหลังเด้พี่น้อง
อืม
เอากลับไว้จักหน่อยเนาะปูให้ไปหาหอบไว้
ให้อีกวันนี้ปูห้า
ห้า
เก็บหอบอืมหอบไปจังสั่นเสี่ยงไว้พร้อมปาดมันมาแท้เนาะปูเนาะหอบไปแล้ว
ห่วยมาหัวเป็นตอนซ่อนแถวล่ะ
มันจะโดนไปแล้ว
เออ
บ่ได้หอบจักใบดิปูบ่ทันได้ว่างอยู่
มันจะ มันจะบ่ได้สะดุ้งไปใส่บ่ปัวเอาไปตึกสะดุ้งเอาเนาะลอตเตอรี่นี่เขาเจ้าไปตึกป่าได้ยามนี่
ยังอีกแล้วปูยังบาดหืมเก็บเก็บเก็บโอ้
โอ้ โอ้รีบ
หอบเอา
รีบเก็บรีบเก็บพี่น้อง
ได้ยินบ่พี่น้อง เอฟ ซี พิจารณามึงเอาเด้อให้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
เอาซะ โอ
อื้
ก็คือ
มสาธุมีอีกปูหอบหา
หึ
ยังเนาะไปยกมือหาไว้ไปแล้วเอ้าหาไปหาข้างหนึงพี่น้องข้างหนึงอยู่ซื่อๆ
ปู่ปู่อิหยังมาเพิ่นนำบ่เว้า
อืมเพิ่นบ่ว่า
อือ
ปู่ฤาษี
อือ
ก็ไปนะแต่บ่เว้ารอบเนี่ย
อืม
โอ
ออกภาษาที่จะเว้า
้
ออกพรรษาจึงจะเว้า
อืม
ห่วย
อืม
ลูกหลานก็คือบ่ฮู้จักแต่บัดนี้บ่เว้า
คือคือเข้าวันเข้าวันพระนี่วันวันวันพระอย่างนี้เราจะเก็บวาจา
อืม
เอามื้อนี้วันพระ
อืม
วันนี้วันพระว่างั้น
อืมกระดานเพิ่นใหญ่เพิ่นละใส่เต็มเลยพุ่นน่ะ
อืม
เพิ่นโอ้เพิ่นสิ
ปู่เอ้ยมื้อนี้
เราอยากเว้าอยู่เพราะว่าเป็นวันพระเลยบ่เว้า
โอ้ โอ
พอเก็บวาจาว่างั้น
้
อืม
อืม
เอาเขียนวันที่เพิ่นนะ
เฮงปังรวยนะคะ
อืม เอาเขียนวันที่กำกับด้วยพี่น้องเพิ่น
อืมเดี๋ยวสิบ่เห็นว่ามื้อใดอีกอะติ
เพิ่นสิว่างวดใดอีกแหละ
อืม
แต่ว่าได้ที่ได้สองตัวเนา
ได้สองตัว
อืม
ะให้ไอ้
อืม
อืมคือว่าจะให้สามตัวคือ
ไปเก็บ อืมว่าจะเอาสามตัวจะเอาเรื่อยๆเลยดินี่
เออ อืม
ว่าตัวที่สามมันที่เอาไปไว้ไกลๆหมู่แต่สิดิที่บ่เอาไว้นำกัน
อืม ให้ปู่เบิ่งดู
อืม
อืมเอาสามตัว
เสียหน้าลูกปู
มันก็เป็นหัวข้างนอกกลางๆเนาะ
นิมนต์เขามากัน
นับเพิ่มมันมาหนึ่งสองสามสี่
ห่วย
ไม่รู้
อืม
เอง
อย่างเนาะปู
อิหยังล่ะปู่ โอ้เออ
อันนี้เป็นเลขล่างเหมือนกัน
โอ้
อืม
เคาะลงไป
อันนี้เป็นเลขล่างเนอะอืม
อีกล่าง
เลขล่างอืม
สองตัว
สองตัวนี้เป็นเลขล่างชุดนี้ไม่มีสิทธิ์มาล่าง
โอ้ โอ้
สิเป็นเจ็ดสี่จังซี่บ่
มีสิทธิ์ อืม
น่ะ
มีสิทธิ์มาล่างอืม
มันจะแยกไว้
อ่า
บนยังบ่ได้ว่างั้น
โอ
อืม
บ้นรอก่อนว่า
พี่น้องเอ้ย
ชัดเจนบ่พี่น้องบ้านนี่
งั้นอืม อันนี้เลขล่างอย่างเดียวเน
เอา
ล่างอย่างเดียว
อะอืม
อ่า
มีสิทธิ์มาล่างว่างั้นอืม
โอ
อ่า
ตัวนี้ก็มีสิทธิ์เข้าได้แต่ว่ามันยังอยู่นอกอยู่
้
อืม
ถ้ามาได้ก็คือว่า สี่เจ็ดอย่างนี้
โอ้
อืม
ยพี่น้องเอ้ยบาเลย
ก็ย้อนเพิ่นบอกว่าให้ไปเก็บ
อืม
เออเออ
ลอตเตอรี่
อืม
เออเออ
ล่างอย่างเดียวก่อนว่างั้น
นี่แต่หัวบ่แม่ปูงั้นปูก็งงอยู่โอ
โอ
ว่า
้
้
ทำแล้วโอ้พอได้เอาล่างเอาล่างเอาล่าง
ล่างอย่าง
อ
ไปก่อน
เดียว
อันนี้มีสิทธิ์มาแข่งกับเขา
ืม อ่า
อ่า อืมแต่แท้ๆคือเดี๋ยวนี้คือ
ค่ะ
คือชุดนี้นี่
ล่างอย่างเดียวเด้อพี่น้องเอฟ
อืม
ซี เด้อ
ล่างอืมบ่ต้องแปลหยังอืม
อืม
สตังค์ออกไป
เออก็อยากมาไหม
โอ้พี่น้อง
ออกไป
อืม
ออกไปก่อน
เออ
นั่น โอ้ให้สตังค์เด้อก็ได้ให้อันแอดมิ
ผู้ ผู้
อืม
น เอฟซีเด้อ
ผู้ ผู้ควบคุมพี่น้อง
ก็อยากมาตลอดเนาะ ตัวอื่นบ่มาดิพี่น้อง
อืม
ปูมาอย่างไรมันละแล่นมานั่งพุ่นน่ะเขาบ่เอิ้นก็มาอีกแล้ว
อืม ให้ให้ไปจับลอตเตอรี่ไว้ อืม มือจนสั่นนุ่น
โอ
อืม
อ่า
้
มีสิทธิ์มาสี่
สี่
อืม
อืม
ตัวเดียวสี่
เออเพราะว่าที่วงกลมไว้มีสิทธิ์มาแข่งเขานั่นแหละ
ที่มันวงกลมไป อืม
อืม
อืม จะคู่เลยนะ
มีแค่นี้แหละครับ
อืม
อืม
อืมอืมถ้าอย่างนั้นก็
หาสี่สิบห้ายากคือปู
อืม เอาก็
อืม
ตัวรองตัวรอง
อืม
อืม
อ่าที่
ตัวกันไว้
ล่างอย่างเดียว
อืม
อืม
คือให้ไป ที่ว่าเนี่ยเล็กล่าง คือ
ล่างอย่าง
อ่า
บนยังบ่ได้
เดียว โอ
อื้
บนยัง
ม
อืมเอาล่างอย่างเดียวพี่น้องให้ไปเก็บให้ไปหอบเอาเฮงปังรวยนะคะ
อืม เอาไปพิจ
แต่แน่ๆคือเจ็ดห้าเนี่ยหรือหรือห้าเจ็ดบอกระหว่างห้าเจ็ด
อ่า อ่า
อืม
จับไว้พร้อมนะครับพี่น้อง
อืมเพิ่นเขียนกลับ
เนาะเพิ่นเพิ่นเขียนจับ
ก็เลยงง
อ่า
อืม
อืมเจ็ดห้าห้าเจ็ด
อืม
เนาะจับไว้ด้วยล่างเท่านั้น
อืม
อ่าเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อให้มันเขียนอ่าซับให้มันครบทุกตัวซื่อๆถือว่าบ่เห็นอีกเด้อพี่น้องเด้อ
แตกโป๊ะหลุดปูแตกโป๊ะล่างอย่างเดียว
อืม
เดี๋ยวรอฟังสามตัว
โอ้ สามตัวยังไม่มา
อ
ยัง
ืม
วันนี้วันที่เท่าไหร่ล่ะ
อืม
อืม
อืมตองวดพี่น้องฟังเงียบๆล่างอย่างเดียว
เพิ่งอันนี้คือชุดต่องวดพี่น้อง ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไปหอบไปกว้านเลยกว้านเงินพี่น้องเอ้ย
อืม หอบไปก่อนมัน นั่งหอบ
เอาสองตัวล่างนี่ก็พอแห้งกันละขั้นมีโชคนี่พี่น้องไม่อยากจักเม็ดเนาะ
เงินคือเก่า
ครับผม
อืมแต่ขอให้มีโชคนะ
นี่ละ อืม
อืม
เจ็ดหาเนี่ยบ่ปู
อืมเจ็ดห้าเนี่ยหรือห้าเจ็ดนี่ก็
อ่า
แล้วแต่
อืม
อ่าเจ็ดเจ็ดห้า
เพิ่นเขียนกลับเฮาก็กลับไปถาเนาะเฮาสลัด
อืมอืมอืม
เออ
อืม
ปู่เขียนห้าก่อนบอก
เขียนห้าอยู่ตรงอ่า
เขียนหาอยู่กลางไว้ปู
แล้วเขียนเจ็ดอยู่ข้างหน้าเนาะอืมเจ็ดห้าห้าเจ็ดนั่นแหละพี่น้อง
อืม
อืม
เนาะกลับไว้ด้วย
แต่สี่สี่ก็มีสิทธิ์มาว่างั้นแต่ว่ามันน้อย
อืม
อืม หรือจะเป็นแค่สี่เจ็ดบอกลองไว้สักหน่วยหืนึ่ง
อ มอืม
สี่เจ็ดเขียนไปเลยปู
อืม
อืม
จะได้เห็นบัดนี้
สี่เจ็ดนั่นน่ะ ลองไว้
อืม
เวลาออกแล้วสิว่าบ่เห็น
อ่า
ชัดเจนอันนี้ล่างอย่างเดียวนะคะ
อืม
ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะพี่น้อง เอฟซี
อ่า
เด้อพิจารณาเอา
ครับผมเนาะ เอาไปหอบเอาพี่น้องเนาะ
ปู
หอบเอาเลยดิ
หอบเอาเลยแล้ว
หอบเลยเหรอเพิ่นว่า
หอบหน่อยได้หน่อยหอบหลายได้หลาย
อืม
จ้าตีไว้
ค่ะ
ตีไว้
วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ววันนี้
คือเป็นสีดำอีกแล้ว
อืม
มันยังทันอยู่หรอกรัฐบาล
อืม
อืม
กลางอืม
อืม
อืมกลาง
นะพี่น้องนะพิจารณาดูด่วนเนาะ ดูด่วนเลยดูด่วนเลย ไปหอบเอา
มีสี่คนสมาชิก
ไปหอบ
ได้ได้แค่สองคู่นั่นแหละ
ครับผมมีซ้ำนี่ครับผมซับไป
หรืองบน้อยเจ็ดห้านี่เหรอเจ็ดห้านี่เหรอ
อ่า อืม
เจ็ดห้าห้าเจ็ด
อย่าลืมกลับด้วย
อย่าลืม
อืม
กลับไปซื้ออีก
เจ็ดห้าห้าเจ็ดเพราะว่าปูเขียนเขียนกลับหลังเนาะ
เข้าไปซื้อ
อืมเพิ่นเขียนกลับหลังพี่น้อง
อ่าปัจจุบันบ่นั่นเนาะพี่น้องเด้อ
เอาแนวทางที่วางจอกหลอกเลยพี่น้อง
อืม อืม
เอฟ ซี ผู้ใดที่โอ้คือนั่นเห็นแท้ปูแตกหกสี่เก้าสี่ไปอะล่ะพี่น้องมาแล้ว
อ่า สั้นละพี่น้องเด้อ อ่าขอให้มีโชคมีหมายนำกันเด้อพี่น้องเด้อ